สัตว์ประหลาดแฟลตวูดส์หรือสัตว์ประหลาดบร็อกตันเคาน์ตี้เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีรายงานการพบที่เมืองแฟลตวูดส์ในบร็อกตันเคาน์ตี้รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในคืนวันที่ สิบสอง กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สัตว์ประหลาดแฟลตวูดส์ถูกพบเห็นโดยพยานมากมายถึง สิบ คน ว่ามีความสูงถึง สิบ ฟุต หรือประมาณ สาม เมตร มีใบหน้าสีแดง มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ หรือคล้ายใบโพธิ์หรืออาจมีตาอยู่บนลายรูปหัวใจ และมีหัวขนาดใหญ่ มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ผสมหุ่นยนต์ เหมือนทำมาจากเหล็กกล้า มีสิ่งที่คล้ายผ้าคลุม หรือกระโปรงสีดำคลุมช่วงล่างลำตัว ซึ่งต่อมาได้สรุปว่าเป็นสีเขียว ลำตัวสีเขียว บางก็ว่าไม่มีแขน หรือมีขนาดเล็ก และสรุปว่ามีกรงเล็บยาวคล้ายนิ้ว ซึ่งยื่นออกมาข้างหน้า ก่อนการพบสัตว์ประหลาดแฟลตวูดส์นั้น มีรายงานพบจานบินหลายที่ในสหรัฐอเมริกา ในคืนวันที่ สิบสอง กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่แฟลตวูดส์มีรายงานวัตถุบินลึกลับ เกิดการลุกไหม้ที่ช่วงท้าย และตกลงณที่นั่น ซึ่งหนึ่งในพยานผู้พบเห็นเป็นนักธุรกิจท้องถิ่น กล่าวว่าเขาเห็นจานบินลอยข้ามหัวเขา เขาอธิบายว่ารูปร่างของจานบินนั้น คล้ายเปลือกหอยที่มีปีกหรือครีบบนหลัง สีของตัวจานเป็นสีแดงคล้ำ หรือสีส้มชมพู และด้านบนทั้งหมดของจานเป็นสีขาวคล้ายไอประหลอด จากนั้นพยานอีกสามคนได้เห็นเหตุการณ์ดังนี้ จึงวิ่งกลับเข้าบ้านหยิบไฟฉายมา แล้ววิ่งตรงไปยังที่ที่จานบินตก แต่ก็ต้องพบกับสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าวนี้ ซึ่งมันสูง สิบ ฟุต มันส่งเสียงร้องดังประหลาด และมีหยดน้ำหยดลงมาคล้ายน้ำมัน และได้กลิ่นเหม็นไหม้คล้ายกลิ่นเหล็กถูกเผาไฟ ซึ่งเสียงร้องของมันนี้ทำให้พยานทั้งสามคนนี้มีอาการเจ็บป่วยที่ท้อง ภายหลังมีบุคคลอื่นติดอาวุธ เช่น ปืนสั้น เข้ามาในพื้นที่ด้วย แต่ไม่พบสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าวแล้ว แต่กลิ่นเหม็นไหม้นั้นยังอบอวลอยู่ในอากาศ